สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในเช้าวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันอังคารครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษมาเบิ้ลอีกแล้ว <laughs> คิดอะไรไม่ออกบอกเบิ้ลครับ ตอนนี้สำหรับฮานอย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบเบิ้ลไปหกรอบอะทำไปได้ โอ้โห เบิ้ลจริงเบิ้ลจัง มันจะตองอยู่มั้ง จะตองอยู่นะ เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเป็นไปได้นะครับ เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกเป็นไปได้ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบครับ เหนื่อย อ้าว เกี่ยวไม่ไม่ใช่ โอเคครับ ฮานอยพิเศษประจำวันที่ หก เดือนเจ็ด ปี หกสี่ ฮานอยพิเศษวันนี้เด่น สี่ ครับ รอง เก้า เน้นไม่ได้ สี่ ครับ ศูนย์สี่ สามสี่ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยเนาะ และกรณีมีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับผม ขอขอบพระคุณครับ ห้าสี่ เก้าสี่ ชุดเก้าครับ พี่น้อง แปดเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า ครับผม ศูนย์เก้า อ๋อ ผม ศูนย์เก้า หายแป๊บนึงครับ ศูนย์เก้า แปดเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า ครับ ตัวของมันเองครับ สี่เก้า ร้อย มัดเก้าครับ ร้อยมัดเก้า มันก็ออกแปลกๆเหมือนกันนะ พูดถึงตอนนี้นะ โห ออกแปลกหมดอะ ออกแปลกจริงๆ แปลกจริง แปลกจังๆ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอ้โห สารพัด โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอยพิเศษครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี นะครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ เฮงๆรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ